ฮัลโหลครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ ทุกคนวันนี้ผมอยากจะมานำเสนอ กุ้งทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ ก่อนที่เราจะไปทอดก็ ให้ท่านมาชมการ ทำกุ้งก่อนนะครับ เพราะว่ากุ้งเนี่ย เราต้องเลือกมาสดๆนะครับ แล้วก็มาทำ มาผ่าหลังก่อนนะครับ ผ่าหลังเพื่อที่จะเอาขี้เอาอะไรออกให้สะอาดนะครับ วิธีการผ่าก็คือตัดหนวดก่อนครับ แล้วก็จิ้มมีดลงไปตรงคอของกุ้ง แล้วก็ลาก เรื่อยๆไปยันหางนะครับ แต่อย่าให้กุ้งขาดออกจากกันนะครับ ระวังมือนะครับ เพราะว่ามือ อาจจะมีอันตรายได้ตอนที่เรา ปาดกุ้งเข้าไปในเนื้อมัน ถ้ามือเราเกิดพลาดขึ้นมาจะเป็นแผลนะครับ น่าจะบาดมือได้ โอเคนะครับ ดูวิธีการทำครับ ไม่ยากครับ ไม่ยาก ง่ายๆฮะ เขี่ยขี้กุ้งออกมา ครับ เสร็จแล้วก็จะได้กุ้งที่เราจะเอาไป ทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ แต่ก็ต้องไปล้างกุ้งให้สะอาดด้วยนะครับ กุ้งพอทำเสร็จแล้วก็จะเอาไปล้างก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเอามาทอดกระเทียมพริกไทยนะครับผม โอเคครับเนี่ยดู สวยงาม นะครับ ได้แล้วครับกุ้ง ตอนนี้เราก็จะมา ขั้นตอนที่2ก็จะมาปอกกระเทียมนะครับ กระเทียมก็เป็นกระเทียมใหญ่ที่ผมใช้นะครับ กระเทียมใหญ่ ปอกง่าย แต่เป็นกระเทียมเล็กก็ไม่ต้องปอกครับโขลกได้เลย โขลกให้มันแตกแต่อย่าให้ละเอียดนะครับ โอเคครับนั่นปอกกระเทียมก็ปอกง่ายครับ ปอกออกมาเนี่ยครับ สวยงามครับผม เอาวางไว้ก่อน ลองดูนะครับ วิธีการปอกก็ไม่ได้ยากอะไร โอเคครับ ตอนนี้เราได้กระเทียมแล้วนะครับ ได้กระเทียมมา เยอะพอสมควร แล้ว ก็พอประมาณแล้วครับ เราก็เอาไป โขลก เอาไปโขลกนะครับ กับครก หรือว่าจะทุบก็ได้แล้วแต่ครับง่ายๆโขลกก่อนนะครับ ตอนนี้โขลกก่อน แต่อย่าให้ละเอียด โขลกไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ละเอียดครับ พอแตกๆแต่ต้องแตกทุกเม็ดนะครับ แล้วก็เอาน้ำมันลงนะครับ น้ำมันลง เอากระเทียมลง แล้วก็ พอกระเทียมเหลืองๆแล้วเราก็เอากุ้งลงนะครับ กุ้งก็จะมีเวลาของมันนะครับ คืออย่าลงจนแห้งนะครับ กุ้งถ้าเอาแห้งแล้วเนื้อมันจะหดนะครับ นี่แหละครับ สักพักหนึ่ง ก็คืออย่าให้กุ้งมันแห้งจนเกินไป เสร็จแล้วครับ แป๊บเดียวครับ กุ้งลงประมาณสัก2 นาทีหรือ3 นาทีก็ ใช้ได้เลยนะครับ ได้แล้วครับ กุ้งทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ ขอบคุณครับ ที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ